สวัสดีค่ะ น้องหญิงอยู่อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ น้องหญิงมาเมืองว่าอำเภอขุนหาญเป็นจั่งใดบ่เคยมาจักเทื่อ ครั้งแรกนี่แหละค่ะ ที่จะมาอำเภอขุนหาญจ้ะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งค่ะ นี่อำเภอเขาจะยาวไปตามถนนนะ ดูออกเลย นี่นะคะ นี่อำเภอเขาจะยาวไปตามถนน อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมอมรเทพ อมรเทพเพื่อไทยเหรอ อ๋อ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นโลตัสค่ะ โลตัสโกลเฟสอ๋อ ก็เป็นโลตัสโกลเฟสนะ เมืองเขายาวไปตามถนนจริงๆด้วย เขาจะมีธนาคารกรุงไทย ฝั่งซ้ายมือ อันนี้เมืองไทยลิสซิ่ง และมีอะไรอีก แล้วก็จะมีธนาคารออมสิน ออมสินนะคะ แล้วก็มีโทรวิทย์ด้วยนะ แล้วก็อันนี้คืออะไรไม่รู้ ดูก่อน อ๋อสำนักงานเทศบาลตำบล สำนักงานเทศบาลตำบลขุนหาญนะคะ วงเวียนเหมือนกันทะลักเลย วงเวียนลักษณะเหมือนกันเลย นี่อ่านป้ายสี กันทะลักออกซ้ายน้ำตกสลงเกียรตินะคะ บ้านกันทอง อันนี้โรงพยาบาลขุนหาญค่ะ อันนี้โรงพยาบาลขุนหาญ นี่อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง โรงเรียนขุนหาญวิทยาศาสตร์อยู่ฝั่งขวา ออกตลาดก็อยู่ฝั่งนี้ทวีกิจ แล้วก็จะเป็นวงเวียนนะคะ ประตูหลวง ประตูหลวงหาร นี่นะคะกันทะลักให้ออกซ้ายตรงนี้ อันนี้เป็นวงเวียนนะแม่นะ นี่ ออกซ้ายทางไหนวะวงเวียนอะไรไม่รู้ อันนี้สถานีตำรวจฝั่งซ้ายมือ เอาตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ น่าจะใช่มั้ง เอ้า คนเยอะๆ น่าจะเป็นตรงนี้แหละ น่าจะใช่ที่ว่าการอำเภอขุนหาญอยู่ฝั่งขวา อ๋อ ตลาดเขายาวมาทางนี้ก็มีเซเว่นฝั่งนี้ด้วย นี่ค่ะ อันนี้คือตลาดสดเทศบาลตำบลขุนหาญอยู่ฝั่งขวา ตลาดแรงเพลินจ้ะ ตลาดแรงค่ะ ถ่ายให้ดู ถ่ายให้ดู เฮาบ่เคยเห็น เฮาก็อยากเบิ่งนะแม่เนาะ อันนี้ร้านขายกับข้าวแลงจ้ะ ฝั่งซ้ายมือจ้ะ สามารถวัดศรีขุนหาญอยู่นี่นี่เอง ตลาดสด โอ้ ตลาดก็ใหญ่นะฝั่งเนี้ย มีเยอะเลย กับข้าวขายข้างทางเต็มเลย เลือกได้เลยค่ะ จะเอาตรงไหน อันนี้ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ โอเค ซีเจเขาก็มีนะ เนี่ย ฝั่งนี้เขามีซีเจ นี่คืออำเภอขุนหาญค่ะ น้องหญิงขับรถไปให้เมืองแล้วนะคะ ก็ยาวอยู่นะ อำเภอเขาใหญ่อยู่นะ อย่ามาทางนี้ เนี่ย เลิศ ยืนหนึ่งนะคะ ขับรถที่เมืองค่ะ อำเภอขุนหาญ ธ.ก.ส. เขาอยู่ตรงนี้ ฝั่งขวามือ นี่ ธ.ก.ส. ขุนหาญ เป็นอย่างนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ย โรงเรียนเหรอ โรงเรียนอนุบาลขุนหาญ ว่าเซเว่นเขาก็เยอะนะ เห็นมาสามที่ละ เมืองเขายาวมาตามถนนค่ะ นี่เซเว่น ยิ่งยงนะ ถ้าเซเว่นแบบนี้มีห้องน้ำคือยิ่งยงนะคะ อ๋อ แล้วเดี๋ยวฉันจะไปไหนดีล่ะ ป้ายที่ไม่มีอ่ะ เขาบอกว่าไง อ่านซิ รถเดินทางเดียว อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ อ๋อ ไปตามนี้แล้วกัน อันนี้โลตัสเหรอ เดี๋ยว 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 เอ๊ะ กันทรลักษ์ไปเส้นไหนวะ ขออนุญาต GPS ก่อนนะคะ อย่าไปผิด เดี๋ยวมีป้ายให้ดูก่อน เขาไม่มีป้ายบอกเราก็ไม่รู้จ้า ป้ายบอกทางมันอยู่ไสล่ะ มันสิค่ำก่อนนี่ เดี๋ยวนะ อำเภอกันทรลักษ์ ไปถูกไหม
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท ศรีสะเกษ 3040 อีก 3 กิโลเมตร
โอเค ถูกต้อง มาเส้นนี้ถูกแล้ว เส้นนี้ถูกแล้ว บ้านศาลา ตำบลศรี นี่นะคะ โอเคค่ะ น้องหญิงถ่ายบรรยากาศเมืองขุนหาญให้เบิ่งแล้วนะคะ ถ่ายไม่ครบนะคะ ถ่ายเฉพาะเส้นทางที่จะไปอำเภอกันทรลักษ์ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันค่ะ